บัดนี้วันที่21พฤษภาคมพศ2 5 6พเป็นครั้งที่21ที่ข้าพเจ้านายคณิะหอมอินขอถวายเสียงสวดสัตยายไปสูส่พ,พระบุตรและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแในผู้บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติรและได,ได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยนนัญชนะตไดบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทกล่าวพระรัตนตรัยอรหังสมาธรรมปทูปะควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ วาัคาโตพระขวตาธรโมธรรมังนมาสามิสุปฏิปันโนพระขวโตาสาวก,ากสังโคสังคังนมามิบทบูชาพ,าพาระภัยลีพิราชอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตภุญเฮาทารมโนธานิจารมีอิจ่าทิฏฐิยาวะชีวังอะหังพุทธังธรรมังสังคังสรรังขะโตปูเชมิรัตนาตาตยังธรรมังจารมีจารม,มีจารม,มีโสตินาบทสวสดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลนสุอัตคัตจันตุเทวตาปัตมังมุนิรานชาสัสุนันโตสังฆโมกธังตากเคกาเมจารุเปิริสิคาราตเตจันตตเควิมานีธีเปรตเตจคารเมจรุวะนัคขานีเคหะอุทุมพิเคเตภูมามิยันตุเทวาจนาธาราวิสเมยักขาคันธัมปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจจนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยามพัทันตาธรรมสวนากาโลอยามพัทันตาธรรมสวนากาโลอยามพัทันตาบทสวดปุพพะ อาคาพระคนัมการนโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดใจสรณะคัมมีร์ปาเะพุทธังสระนังค uh ัจฉามิธรรมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสระนัง บทสวดสัจจดคิริยาคาถานัตติเมสรนังอัญังพุทโธมีสรนังวังเอเตนะสัจวัะเจนะสวดทิมีหุนตุสัปทานัตติเมสรนังอัญังธามโมมีสรนังวังเอเตนะสัจวัะเจนะสวดิมีหุนตุสัปทานัตติเมสรนังอัญังสังโฆมีสรนังวังเอเตนะสัจวัะเจนะสวดิมีหุนตุสัปทาบทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตะสลีรจิตังธามังนัเมรัตนะภูตะ พิสุธิสาลังสังขังนเมรัตนภูตตะสุสีรัติติเอตังนเมรัต,ตนะตังติรัตนังรัตนะแตยวะหังัมาสมโมสลิตะวัตุวิเศสภูตังอัญโยยายุตตะภูนะโยคะวัสปะวัตังอาสุมิแตยมหิปิตเทวะยะถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเนสะมะสัมภเวณะโลเกกาตาจิจัจิเลนจปัปปาตุภูตังคัมพีระยานวิสัยยังอติทุทธะสัตทังวินยูหิปัิตะชาเนหิวิชัญญะรูปังโลกามิเกหิจิ กะทันจุป,ปะรพะนียังเจสัจิสุตุวิธิตังภูนากายะตายะนามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปะสะตังมนานสิสุทธปัสสาทัานังปุญญทิกานะมะสมุตตะ มะพุหนาภูมังทุกขาปะมุตจ,จนาโมขะสรารนังคาตานังปูชานลาหสุประมังอภิปูเฉเนยังนิพานะสัจจิกริยายุปะนิสัยยัตถังสัมมากิเลสะมะละโสทะนสิทธิยาจะอาทุหิอาถะปุสะเลหุปะเววานียัง ปานิหิจาปิสระนังคำนียะเมวะตัตสมาหิตังธิระตันังสระนังทตัตรมะปตินทิวังคณะนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปัสสันนจิตตาตัฐานุปานิจาริยาสัทธารตาจะภูยเยนะตัฏะ สุกะเตนะสุขีภาเวมมเตเชนะตัดสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธทัมมวินะยัมหิปะมานภูโตโลกุตตะลาภิสัมมโยมิยโ,ยโตทุพุทธชังตัดโซปานิสสัยยะจะยายะอายมปีโหนตุ วัตุตะเยอริจิโตตุปาษาทะกาโรนามการะสิทธิคาถาโยจัคุมาโมหะมรากัดโถสามังอพุโทตโตสุขโตพิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิโลกัสสะ นาพันจ่วินายากันจ่ตันเตชาสาเตชญสิทธิโหตุสัพพันตรายาจ่วินาสเมตุธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัดเสสิโลกัสสะวิสุทธิมักคังพิญญานิโกธรรมะทารัตสะทารีสาตาวะหูทันติกโรโสุจินโนธรรมังวัันตังศีรสานามามิโมหัปปะทารัง อุปสันตะทาหังสันเตชะสาเตชะยติสิทิโหนตุสัพันตรายาจาวินาสเมนตุตธรรมะเสนาสุขาตาลุโคโโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจัสวาขาตะธรรมังวิธิตังกรลนติ สังฆังวรนตังศีรสาธัมมามิพุทธานุพุทธังสามะสีระทิฏฐิงตันเตชะสา,สาติญาสิทิิโหตุสัพพันตรายาจะวินาจเมนตุบทสวดนมโมการะอัศกะคาถานมโมอรหันโตสสมาสัมพุทธะมหเหะทิโนนมโมอุตมะธรรมัสะสวาขาตัดเีวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสาปิวิสุทธะสีละทิฏฐิโนนมโม โอมาต,า,า,าตยะรัาตตะรัตนะตยะรันาตนะตยะสะสาธุกังนโมโอมากาตีตสะตัสะวัตถุตะยะสปินมโมกาลบปะพาเวนะวิคัันตุอุปตะวานามโมกาลานุภาเวนะสุวัตถีโหตุสัพธานามโมกาลสะเตเชนะวิเทมหิโหมิเตชาวา